ไทย
ขอบคุณการรถไฟนะครับกับการทุ่มเททำงานหนัก 126 ปีเพื่อคนไทยครับเสียงปรบมือดังๆให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยครับผมมาจับจองพื้นที่แห่งความสุขนี้ไปด้วยกันครับกรุงเทพกลางแปลงนะครับมีหนังให้ฉายมีบรรยากาศทุกสิ่งอย่างแล้วเชิญผู้ชมทุกท่านนะครับเข้ามานั่งแรกนะครับของกิจกรรมนี้ซึ่งจะส่งความสุขต่อไปจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับด้วยโซนาต้านะครับเป็นภาพยนตร์ที่จะมาเติมเต็มนะฮะแล้วก็ให้พวกเราได้ย้อนอดีตวันวานของหัวลำโพงแห่งนี้
มั่งคั่งและยั่งยืน ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานเท่าใด เราพร้อมจะเคียงข้างคนไทยทุกคน
ครับก็ต้องบอกว่า บรรยากาศอย่างนี้นะครับผมว่าจริงๆแล้วเป็นบรรยากาศที่ คนไทยหรือประชาชนเนี่ยควรจะได้รับนะครับอย่างต่อเนื่องซึ่งเท่าที่ทราบนะครับคุณกะว่านอกจากกิจกรรมไฟเองก็ปรารถนานะครับว่าถ้ามีอะไรที่จะให้การรถไฟเป็นส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมของกรุงเทพมหานครแล้วเป็นส่วนหนึ่งของ ความสุขของพี่น้องประชาชน
เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญนะครับในการผลักดันกิจกรรมนี้นะฮะเพื่อเป็นพื้นที่แห่งความสุขของกรุงเทพมหานครของเรานะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับท่านรองผู้ว่า
ท่านนายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยนะครับแล้วก็ท่านผู้อำนวยการหอภาพยนตร์นะครับแล้วก็ท่านนายกสมาคมหนังกลางแปลงแห่งประเทศไทย ท่านผู้บริหารของกรุงเทพมหานครนะครับท่านผู้มีเกียรติและก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่สถานีกรุงเทพหรือที่เราเรียกว่าสถานีหัวลำโพงนะครับของ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับซึ่ง ต้องบอกว่าวันนี้ได้รับเกียรตินะครับจาก กรุงเทพมหานครและก็ ทาง สมาคมภาพยนตร์นะครับ ที่มาจัดหนังกลางแปลงนะครับซึ่งต้องบอกว่า สร้างความ
จริงๆเนี่ยก็คือภาคเอกชนแล้วก็ผู้ที่มีส่วนร่วม ในวงการภาพยนตร์ครับ ผมจำได้ว่าช่วงโควิดหรือช่วงที่เราไม่ได้จัดงานเนี่ยหลายอุตสาหกรรมค่อนข้างลำบาก ช่วงที่เรากลับมาจัดเทศกาล 12 เทศกาลเนี่ย เจตนาของนโยบายนี้ก็คือการ ชุบชูฟื้นฟูแล้วก็ช่วยเหลือทุกๆอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ให้มีพื้นที่นะครับโดยที่กรุงเทพมหานครเองก็คงไม่ได้มีความเชี่ยวชาญอย่างไรแต่ว่าก็จะมี การอำนวยความสะดวกว่าเรื่องของพื้นที่ที่เราสามารถจะให้ทุกท่านได้ครับเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงปีที่แล้วเนี่ยจัดขึ้นในเดือนกรกฎาคมสถานที่หัวลำโพงเนี่ยเป็นสถานที่ที่ผมต้องบอกว่า เป็นสถานที่ในตำนานแล้วก็เป็นสถานที่ที่สมเกียรติสมศักดิ์ศรี ที่เราจะพูดถึงกรุงเทพมหานครเนี่ยทุกคนก็จะพูดนึกถึงอยู่ไม่กี่ที่หนึ่งในที่นั้นก็คือสถานีกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพงนาทีนี้ครับ ปีนี้เราเลยเลือกที่นี่นะครับเป็นสถานที่สำคัญที่จะเปิดงานกรุงเทพกลางแปลง ช่วงตุลาคมเนี่ยจริงๆแล้วถ้าดูตามปฏิทินเนี่ยหน้าฝนมันก็จะหมดไปแล้วนะครับแต่ว่าขึ้นมานะครับโชคดีที่ช่วง 3-4 วันที่แล้วเนี่ยพายุเลี้ยวขวาครับขึ้นไปทางจีนนะครับก็เลยเป็นเหตุผลว่าเราก็น่าจะมีเดือนตุลาที่ไม่มีพายุแล้วนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับทั้งเดือนก็จะไม่มีพายุแล้วก็จะไม่มีฝนนะครับ สถานที่ที่นี่ มีเหตุผลอีกเหตุผลสำคัญครับคือเดือนตุลาเนี่ยเป็นเดือนที่เราในวงการภาพยนตร์จะพูดถึงบุคคลในตำนานหนึ่งท่านนะครับที่ก็คือท่านมิตรชัยบัญชานะครับ บอกว่าผมเองไม่ทันนะครับ ไม่แน่ใจพี่ๆที่นี่มีท่านไหนทันบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นบุคคลในตำนาน มาฉายที่สถานที่ในตำนานนะครับก็ถือว่าเป็นหนังที่สมเกียรติภาพยนตร์ที่สมเกียรตินะครับ ก็มี2วันเราเลือกทางหอภาพยนตร์เนี่ยเลือกภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับคุณมิตรชัยบัญชาแล้วก็มีฉากของ สถานีกรุงเทพหัวลำโพงด้วยนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็น ภาพยนตร์ที่สร้างความสนุกให้กับทุกท่าน อีกหนึ่งใน pain point สำคัญของโครงการภาพยนตร์ก็คือเรื่องของการ ขอสถานที่ถ่ายทำจำได้ว่าตอนเลือกหนังเนี่ยต้องย้อนกลับไปอย่างน้อย10 ปีถึงจะมีฉากของกรุงเทพมหานคร นะครับเหตุผลของมันก็เพราะว่ามันติดต่อเจ้าภาพยากมากจะฉายที่หนึ่งเนี่ยต้องติดต่ออย่างน้อย5เจ้าของนะ แล้วก็แต่ละเจ้าของไม่ใช่ process เดียวกันด้วย จะติดต่อสถานที่หนึ่งเจ้าภาพหนึ่งก็ process หนึ่งอีกเจ้าภาพอีก process ก็เลยเป็นที่มาของนโยบายท่านผู้ว่านะครับให้ทำ one stop service น้อยนะครับถ้าใครอยากจะ ถ่ายทำภาพยนตร์ถ่ายทำซีรีส์ต่างๆนะครับก็สามารถที่จะติดต่อมาที่สำนักวัฒนธรรมท่องเที่ยวและกีฬาของกรุงเทพมหานครได้นะครับ สุดท้ายนี้ผมคิดว่า มันเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นเองนะฮะกับการแก้ไขเรื่องของ พื้นที่ต่างๆเราคงมีอีกหลายเรื่องนะครับที่จะสามารถทำให้ กรุงเทพทำให้ประเทศไทยยกระดับของวงการอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ได้ ปลายปีนี้ครับท่านผู้ว่าก็มีนโยบาย ทำ Winter Festival นะครับแล้วก็มีโปรเจกต์ Colorful Bangkok ในช่วงตั้งแต่เดือนตุลานี้จนถึงมกราคมปีหน้าก็เชื่อว่ากรุงเทพจะมีสีสันแล้วก็จะมีชีวิตชีวาเหมือนที่ทุกท่านเคยจินตนาการไว้อย่างแน่นอนนะครับก็ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับก็ขออนุญาตขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เทศกาลกรุงเทพกลางแปลงที่สถานีกรุงเทพ ด้วยครับขอบคุณครับ
การท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครนะครับเรียนเชิญท่าน ครับกรุงเทพกลางแปลงครับผม ขอบพระคุณมากครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับขับเคลื่อนกิจกรรมความสุขครับกรุงเทพ
หนังขายยาแบบในเรื่องครับเป็นยังไงบ้างครับพี่อุ๋ย
ก็ผมเป็นคนชอบดูหนังตั้งแต่เด็กๆนะครับจำได้ว่าตอนเด็กๆ เราก็มีโอกาสได้ไปดูหนังขายยาบ้านผมอยู่ใกล้วัดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในต่างจังหวัดนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยได้มีโอกาสได้ดูหนังขายยาบ่อยๆเพราะวัดก็จะมีงานคนก็จะมา จัดขายหนังที่วัดบ่อยๆนะครับแล้วก็และสิ่งที่ประทับใจก็คือการได้ดูของขายยาแบบนี้แล้วก็มีการพากย์สดๆพากย์โดย คนพากย์คนเดียวเป็นมนุษย์
เรามีตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของพี่อุ๋ยเองเนี่ยแหละเดี๋ยวเราจะไปชมกันนะฮะ
เราจะมา
แล้วก็ พิธีกรนะครับก็ได้พูดถึง คุณมิตรชัยบัญชาไปพอสมควรแล้วนะครับรวมทั้งพูดถึงเรื่องคนชนสวยๆไปบ้างแล้วนะครับผมก็คิดว่าหลายท่านน่าจะตอนนี้อยากจะ ชมภาพยนตร์กันแล้วนะครับผมขอ บอกเล่านิดเดียวครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้พี่อุ๋ยนนทรีนะครับบอกว่าถ่ายทำในระบบฟิล์ม 5 มิลลิเมตรนะครับในขณะที่ภาพยนตร์ในยุคนั้น ส่วนใหญ่เนี่ยถ่ายทำในระบบฟิล์ม 16 มิลลิเมตรนะครับ
สนับสนุน หนังไทย สู่ชุมชน
นั่งกันอยู่ไหนข้างหลังเหรอ
แก้แค้นที่มึงแซดทำนองสั่งมาทำเอาทศพันธ์ถึงตักไซกูสัญญาขาดดีทุกปีไป จะทำให้เขาลืมชื่ออา ดู
นะครับซึ่งแน่นอนว่าเพื่อความยิ่งใหญ่อลังการนะครับและที่สำคัญครับก็เป็นผลงานการแสดงนะครับของพระเอกยอดนิยมอันดับหนึ่งของประเทศไทยคุณมิตรชัยบัญชาครับ
นี่อาจจะเป็นการออกหน่วยครั้งสุดท้ายของพวกเรานะ
ขอเสียงปรบมือให้กับตัวอย่างภาพยนตร์นะครับคนรักนักพากย์ด้วยนะครับเป็นภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของพี่อุ๋ยนะครับเป็น
คุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายคนหนุ่มคนสาวที่น่ารักทุกท่านครับหนังมอบความสุขให้ทุกท่านทั่วกรุงเทพมหานครด้วยความร่วมมือจากกรุงเทพมหานคร สมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยหอภาพยนตร์ สมาคมหนังกลางแปลงแห่งประเทศไทยการรถไฟแห่งประเทศไทยและผู้สนับสนุนดังนี้ เนรมิตหนังฟิล์ม โมโน 29 แพลนบี ดาดฟ้าลาซาน โป๊แก่ เย่เอเนจีดริง มาสเตอร์พิกเจอร์ ด็อกคิวเมนทอรี่ครับ กันจอมพลัง หมอแหลบแพนด้า พบกันทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์กรุงเทพกลางแปลง
รับไปไว้อะไรที่สวัสดีขอลาความเศร้า
แอบมองตอนเอาเปิดเถิดเราเดียวโดนไปสั่งเอ้า เราไม่อายใครอุ้ยตายไฟแดง ใครไม่เคยทำผิดเลยตั้งแต่เกิด เปิดเผยมาทุกชีวาอาจจะบัดสี เล่นละครสากลหลอกลวงคนทุกทีปิดบังความไม่ดีอวดว่ามีศีลธรรมทำหน้าเป็นเว้นอดีตรอยดำทำที่ลึกที่เรนเข็นใจไม่ใจจริง ตารักจนคนมากมายใช้เล่ห์เหลี่ยมต่างคิดเตรียมคอยทำลายข้าชายและหญิง ต่างคนต้องระวังครั้งจะพบคนจริงทิ้งทรชนคนสวย